เมื่อความรักล่มสลาย เขาต้องกลายเป็นคนตกงาน มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ชีวิตต้าวเงาะ เงาะ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ถึงแม้ต้าวเงาะจะไม่ได้พิณได้แคนกับเขาผ่านมาแล้ว 8 เดือนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะตอนนี้โฆษณาของต้าวเงาะลงเต็มเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ ที่มาติดต่อลงโฆษณาให้กับต้าวเงาะ ต้นกันด้วยครกแม่ใหญ่มี ครกตาตำไม่แตกนะครับ ตำยังไงก็ไม่แตก มันจะแตกใส่ตา ปะโลงโปงชึง ทุกอย่าง 20 บาทนะครับ ร้านยายกลมนะครับ ทุกอย่าง 20 บาท ยกเว้นหอยนะครับ แล้วก็มีร้านจิวเวลรี่นะครับ ฝังเพชรนะครับ จากมามนนะครับ จิวเวลรี่มามนนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ น้ำดื่มตราเพียวไลท์ สบู่เบนเน็ต สบู่จอห์นสัน สบู่ตรานกเอี้ยง ปลงโปงชึง แป้งเย็นเภสัช แป้งเย็นเภสัช นมตราโฟร์โมสต์ ปลาแดกแม่ใหญ่สอน ปลากระป๋องตราป่องแป่ง น้ำจิ้มน้องพร กะปิตราส่าง ปลงโปงชึง บักบวบตราแม่ใหญ่มี ใบก้อนเป็ด และที่ขาดไม่ได้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ GHBO กุญแจมือตราโปลิส โซ่ตรวนตราคลองเปรม ปโลงโปงชึง